นี่แสดงว่ามนุษย์รู้จักเรื่องไม่บุญไม่บาปไม่บวกไม่ลบกันมาเป็นพันพันปีแล้ว แต่เราเลิกทำไมรู้มันสู้เลย มันหลงบุญหลงบุญหลงบวกกันเป็นการใหญ่โดยเฉพาะโลกปัจจุบัน หลงบวกกันเป็นการใหญ่ มีแต่ของเกินทั้งนั้นเกินในทางบำรุงบำเรอ ก็ยังจะสร้างโรงงานอุตสาหกรรมมาสร้างเหยื่อของกิเลสอย่างนี้อีกแล้วโลกจะไม่วินาศนั้นดูมันไม่ ไม่มีที่สงสัย หลงบวกมากขึ้นไปอีกหลงบวกมากขึ้นไปอีกมันก็เห็นแก่ตัวหนักขึ้นก็เกิดกิเลสหนาแน่นขึ้น มันก็ต้องฆ่าฟันกันทำลายล้างกัน เพราะความเห็นแก่ตัว เพียงที่อยู่เดี๋ยวนี้มันก็เยอะแล้วปัญหาเยอะแล้ว ทำให้เห็นแก่ตัวทำให้เกิด สิ่งไม่พึงปรารถนาทุกอย่าง ความลำบาก ยุ่งยากลำบากของมนุษย์ในโลกนี้เกิดมาจากความเห็นแก่ตัว คนจนก็เห็นแก่ตัวคนมั่งมีก็เห็นแก่ตัวคนนอกนั่นก็เห็นแก่ตัว ต่างคนต่างต่อสู้เพื่อประโยชน์ของตัวไม่ดูใคร มันก็เลยการเกิดการขัดแย้งกันไปหมดมลภาวะทั้งหลาย ที่ร้อยอย่างมันเกิดมาจากความเห็นแก่ตัวทั้งนั้น ผู้เห็นแก่ตัวทำให้เกิดมลภาวะอย่างนั้นอย่างนี้ที่ดินที่น้ำที่ไม่ว่าที่ไหน มันทำลายป่านี่มันเห็นแก่ตัว นี่มันทำให้ความวินาศอย่างอื่นแก่ส่วนรวมมันก็เห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวนี่ ทำให้เกิด อาชญากร จนติดคุกไม่พอใส่แล้วตำรวจ ไม่พอ ต้องเพิ่มตำรวจศาลไม่พอต้องเพิ่มศาลเรือนจำไม่พอต้องเพิ่มเรือนจำ โรงพยาบาลบ้าไม่พอต้องเพิ่มโรงพยาบาลบ้ารัฐบาลไม่มีเงิน จะเพิ่มเรือนจำเพิ่มโรงพยาบาลบ้า นี่มันมาจากความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวนี่มันประหลาดนะคอยพิจารณาดู ความเห็นแก่ตัวมันทำให้ขี้เกียจ ความเห็นแก่ตัวมันไม่ทำให้ช่วยไม่ให้ขยันช่วยตัว มันอยากจะเอาเปรียบมันอยากจะนอนเพียงให้ประโยชน์ไหลเข้ามา มันก็มานอนอ้าปากให้เงินทองไหลเข้ามาคนเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวไม่ได้ขยันทำงาน ขี้เกียจและเอาเปรียบให้ผู้อื่นทำแล้วเราตัวเองจะคอยรับผล คนเห็นแก่ตัวนี่มันไม่สามัคคีนะที่เรียกร้องสามัคคีดูสิมันได้ที่ไหน พลเมืองเห็นแก่ตัวเท่าไรการเรียกร้องสามัคคีก็เป็นหมันเท่านั้น ถ้าพลเมืองไม่เห็นแก่ตัวไม่ต้องเรียกร้องกันมันก็มาเป็นฝูงมาช่วยกัน ความเห็นแก่ตัวมันไม่สามัคคี ความเห็นแก่ตัวมันทำให้อิจฉาริษยา เรื่องนี้ใหญ่หลวงมาก โลกจะวินาศเพราะความอิจฉาริษยา แต่ละความอิจฉาริษยามันก็ยังไม่ลดมันก็เพิ่ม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 ขึ้นในโลก มีแผนการอิจฉาริษยา กันอย่างลึกซึ้งทั้งส่วนบุคคลทั้งส่วนสังคม ทั้งส่วนประเทศชาติทั้งทั้งโลกเลย ความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัว มัน ให้เกิดปัญหาทุกชนิดกล้าท้าทายปัญหาใดๆวิกฤตการณ์ใดๆที่จะไม่ได้เกิดมาจากความเห็นแก่ความเห็นแก่ตัวนั้นไม่มีไม่มีมาจากความเห็นแก่ตัวนั้น มันมาเกิดได้เมื่อว่าระหว่างสามีกับภรรยา สามีกับภรรยาเห็นแก่ตัวขึ้นมาก็ทะเลาะกัน พ่อแม่เห็นแก่ตัวลูกก็แย่ เดี๋ยวนี้มันก็เห็นแก่ตัวกันจนถึงขนาดเกิดอะไรใหม่ๆปัญหาใหม่ๆที่ไม่เคยเกิดมันได้เกิดให้คนป่าหัวเราะ คนป่าสมัยดึกดำบรรพ์เขาไม่เป็นโรคเอดส์ คนป่าสมัยดึกดำบรรพ์ไม่มีปัญหายาเสพติด คนป่าสมัยดึกดำบรรพ์ไม่มีปัญหาอย่างที่คนเดี๋ยวนี้มี นี่ไม่น่าละอายเลยควรจะละอายคนป่าสมัยโน้นกันบ้าง ความเลวร้ายนี่เกิดจากความเห็นแก่ตัวซึ่งเพิ่งขึ้นซึ่งเพิ่งจะมีขึ้นมา ที่ในสมัยคนป่าไม่มี คนป่าจึงมีสันติภาพมากกว่าคนปัจจุบันซึ่งมันจะเลิศเติดเปิดเปิงในทางบวกในทางเห็นแก่ตัว คนที่เจริญเจริญนี่มันถูกแล้วมันเจริญมาด้วยความเห็นแก่ตัว มันเจริญแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้ลดปัญหามันเพิ่มปัญหา สู้สุนัขและแมวก็ไม่ได้ สุนัขและแมวมันไม่ได้เพิ่มความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวเท่าเดิมปัญหาของสุนัขและแมวก็มีเท่าเดิม แต่ว่าคนมันเพิ่มความเห็นแก่ตัวนี่เอาอย่างไร นี่มีปัญหามากกว่าสุนัขและแมว คนป่ามาเห็นก็หัวเราะ คนป่ามาเห็นความเจริญที่มนุษย์สมัยนี้สร้างขึ้นมา แล้วแล้วเพิ่มปัญหาเพิ่มปัญหาเพิ่มปัญหา คนป่าหัวเราะจะฟันหัก เหยียดสร้างความเจริญของคนสมัยนี้ ลองไม่เห็นไม่เห็นกับตัวที่ยาเห็นกับตัวที่ปัญหาเหล่านี้มันก็ไม่มี นั่นจึงขอยืนยันว่าจะเจริญทางวัตถุแล้วจะเจริญทางวัตถุแล้ว จึงเตรียมยาหม้อใหญ่ไว้แก้ปัญหาเถอะคือความไม่เห็นแก่ตัวหรือธรรมะ ถ้าเจริญทางวัตถุแล้วปล่อยไปตามเรื่องมันก็เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวมันก็เชือดคอตัวเองตายหมด ต้องเตรียมความไม่เห็นแก่ตัวคือธรรมะธรรมะนี่เอาไว้ สำหรับจะแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นมาจากความเจริญทางวัตถุ เราหวังว่าจะมียุคอุตสาหกรรม ผลิตเหยื่อกิเลสทั้งนั้นเราดู จะอุตสาหกรรมกันขนาดไหนก็ผลิตเหยื่อกิเลส แล้วคนก็ยิ่งเห็นแก่ตัวมากทุกแน่นอน จะแก้ปัญหาข้อนี้ ธรรมะเท่านั้นธรรมะเท่านั้น เตรียมธรรมะไว้มากพอสำหรับจะเจริญทางอุตสาหกรรม ในอนาคต เพราะฉะนั้น ความเจริญทางวัตถุนั้นมันจะทำลายโลกทำลายโลกกันหมดไป นี่มันนึกถึงข้อที่ว่าอย่าหลงบวกอย่าหลงลบสิ มันจะไม่เห็นแก่ตัว ทีนี้มันหลงบวกมากเกินไป จนไปด้วยของเกิน เกินเกินเกิน ยิ่งทำในอุตสาหกรรมมันก็ยิ่งเกิน สิ่งที่ไม่จำเป็นจะต้องมีมันก็มีมันก็เต็มไปด้วยความยุ่งยากความลำบาก อย่าหลงบวกอย่าหลงลบ แล้วก็ไม่เห็นแก่ตัว เจ้าบ้านเมืองก็เยือกเย็นเป็นโลกพระศรีอาริยเมตไตร อย่าเข้าใจผิดแต่ว่าโลกพระศรีอาริยเมตไตรวิเศษวิโสอะไรนักหนา เพียงแต่ว่าโลกพระศรีอาริยเมตไตรนั้นมันไม่มีคนที่เห็นแก่ตัว มันมีแต่คนที่ไม่เห็นแก่ตัว คอยชูมือสอนว่าจะให้ช่วยอะไรจะให้ทำอะไรจะให้ช่วยอะไร ไม่เห็นแก่ตัวผู้นั้นพร้อมที่ช่วยโลกพระศรีอาริยเมตไตรเขาเขียนให้อย่างนั้น พอออกไปกลางถนนก็ดูไม่ออกว่าใครเป็นใครนี่ก็คนดีเป็นมิตรสหายชูมือไว้ช่วยอะไร พอกลับมาบ้านเรือนจึงเขาโอ้นี่บ้านของเราเว้ยนี่ภรรยาสามีบุตรของเราเว้ย พอออกไปกลางถนนมันเหมือนกันหมดจนจำไม่ได้ว่าใครเป็นใคร เหมือนโลกศรีอารยเมตไตรไม่มีอะไร นอกจากความไม่เห็นแก่ตัว ตัวหนังสือมันก็บอกอยู่แล้วว่าเมตไตรเมตไตร ความเป็นมิตร หรือเกื้อกูลแก่ความเป็นมิตรสีก็ชั้นเลิศอริยะก็ชั้นประเสริฐสีอาริยะเมตไตร คือเมตไตรชั้นเลิศชั้นอริยะ ความเป็นมิตรชั้นเลิศชั้นอริยะ มันเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกันไปเสียทุกคน แล้วลงไปถึงสัตว์เดรัจฉานมันเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย ลงไปถึงต้นไม้ต้นไม้มันก็เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย นั้นไม่มีใครใจดำที่จะทำลายล้างต้นไม้ซึ่งมันก็เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย ต้นไม้มีความรู้สึกไม่อยากตายอยากอยู่อยากรอดเหมือนกันวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้มาข้อนี้ แต่ไม่มีใครสนใจ เพราะเขาเอาความสะดวก ที่ทำลายป่าไม้ทำลายต้นไม้มาเพื่อประโยชน์ของกู ถ้าว่าเรามีความเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกันให้ถึง สัตว์เดรัจฉาน ไม่ลงไปถึงต้นไม้ต้นไม้ก็ยิ่งดี ไม่ต้องลงไปถึงก้อนหินนะแต่การก้อนหินมันมีชีวิตจิตใจไม่ต้องลงไปถึง แต่ว่าไปถึงต้นไม้ต้นไม้พืชทั้งหลาย เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายของเรา ไม่มีใครทำลายต้นไม้ลงคอ สันติภาพมันก็มี จิตใจมันไม่เห็นแก่ตัวมันไม่หลงบวกมันไม่หลงลบมันหลงกับความ มันมันยึดถือแต่ความถูกต้องอย่าเรียกว่าหลงมันยึดถือความถูกต้อง แข็งโก๊กเลย คงที่แข็งโก๊กอยู่ในความถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ไม่ใช่ว่ามันผิดไม่ได้หรอกไม่ใช่ว่ามันจะปรุงแต่งให้เป็นอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ได้ มันคงที่อยู่แต่ในความถูกต้องนั่นแหละ จิตขาวรอบเป็นอย่างนั้น ละบาปเสียทำบุญละบุญเสียก็จิตขาวรอบ คงที่อยู่ในความถูกต้อง เรียกด้วยคำแปลกๆใหม่ๆสักคำซึ่งท่านไม่เคยได้ยินก็เรียกว่าอะตัมมยตา จิตที่ไม่ถูกปรุงแต่งโดยอะไรให้ผิดไปจากความถูกต้อง เพราะอตัมมยตานี่จะทำให้พระพุทธเจ้าออกบวชพระพุทธเจ้า รู้ไปตามลำดับพระพุทธเจ้ารู้จนละเลิกอาครูคนสุดท้ายที่สอนเนวสัญญานาสัญญายตนะ มารู้เรื่องนิโรธเรื่องนิพพานของพระองค์เอง มันคงที่อยู่ในความถูกต้องความผิดมา มามาปรุงแต่งไม่ได้ในทางบวกก็ไม่ได้ในทางลบก็ไม่ได้ความถูกต้องมันก็เจริญงอกงามเจริญงอกงามตามความถูกต้อง จนเป็นพระอรหันต์เลย คงที่อยู่ในความถูกต้องขอช่วยจำเถอะ จารึกไว้ในใจจารึกไว้ในพระเครื่องที่เอามาแขวนคอ พระเครื่องที่มาแขวนคอจารึกคำว่าคงที่คงที่อยู่ในความถูกต้อง และคุ้มคุ้มได้ ขอให้เราเตรียมธรรมะนี้ไว้ให้พอให้คงที่อยู่ในความถูกต้องเอามาแขวนไว้ที่คอ เป็นเครื่องป้องกันเป็นเหตุจันไรอันจะเกิดมาจากความเจริญทางวัตถุด้วยยุคอุตสาหกรรม นิกนักบ้าบออะไรก็ไม่รู้เรียกว่าอุตสาหกรรม ถ้าไม่มีอันนี้เป็นเครื่องรางและวินาศโลกนี้วินาศ คือมันเห็นแก่ตัวมากขึ้นมันไปในทางผิดมากขึ้น มันรักษาความถูกต้องไว้ไม่ได้มันบังคับกิเลสไม่ได้ เตรียมไว้เถอะเครื่องเครื่องป้องกัน เป็นยาเป็นวัคซีนเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเป็นเครื่องป้องกันให้มันคงที่อยู่ในความถูกต้อง คงที่อยู่ในความถูกต้องจิตไม่หวั่นไหวจิตไม่ เปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งปรุงแต่งบวกก็ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนลบก็ไม่เปลี่ยนลบมาก็ไม่เปลี่ยนบวกมาก็ไม่เปลี่ยน คงที่อยู่ในความถูกต้อง คงที่ยิ่งกว่าภูเขา เพราะภูเขานั้นหวั่นไหวนะ ภูเขาจะหวั่นไหวเมื่อแผ่นดินไหวภูเขาถ้าท่ามันยังหวั่นไหว เมื่อแผ่นดินไหว ภูเขาหิมาลัยภูเขาอะไรในโลกที่ไหนก็ตามหวั่นไหว เมื่อแผ่นดินไหว แต่ว่าจิตนี่ไม่หวั่นไหว ต่อให้จักรวาลมันหวั่นไหว จิตนี่ไม่หวั่นไหว คงที่อยู่ในความถูกต้อง นี่คือจิตขาวรอบจิตของพระอรหันต์ที่เรากำลังพูดกันอยู่ในวันนี้วันอาสาฬหบูชา พระอรหันต์ผู้มีจิตขาวรอบนี่มีความคงที่อย่างนี้